ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องหวยเกษียณกันบ้างครับ ที่จะมาทำให้คนที่มีสิทธิ์ซื้อมีเงินบำนาญไว้ใช้ตอนอายุ หกสิบ ปีนะครับ โดยเป็นการสะสมเงินไปเรื่อยๆ กับการซื้อสลากในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งในการซื้อก็ต้องมีการลงทะเบียน แล้วก็ซื้อผ่านแอปที่ผูกกับบัญชีธนาคารไว้นะครับ โดยงวดหนึ่งจะซื้อได้ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ โดยราคาก็จะอยู่ที่ราคาใบละ ห้าสิบ บาท มีการออกสลากครั้งหนึ่งก็ประมาณ ห้า ล้านใบต่องวดนะครับ ซึ่งก็จะออกสลากทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ สำหรับรางวัลที่หนึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านบาท จำนวน ห้า รางวัลนะครับ ส่วนรางวัลที่สองเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทอีก หนึ่งหมื่น รางวัลนะครับ ส่วนใครที่ถูกก็จะได้รับเงินรางวัลแบบโอนเข้าบัญชีไม่เกินวันถัดไปนะครับ ส่วนเงินที่ซื้อแต่ละงวดไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกจะกลายเป็นเงินสะสมรายบุคคลนะครับ ซึ่งทางกอชก็จะโอนให้ตอนอายุ หกสิบ ปีนะครับ หรือว่ากรณีเสียชีวิตก็จะให้ผู้ที่รับประโยชน์ต่อไปนะครับ